โอ้มาแล้ว คุณนุครับ คุณนุครับ ไปนี่อะไร คุณนุครับ แชร์งานสีเรคคอร์ดให้อีกหน่อยนะ
อะไรนะ
แชร์งานสีเรคคอร์ดให้อีกหน่อยได้ไหมครับ
เออ ผมแชร์แล้วแหละ ถ้าเป็นงานของคุณน่ะ
ก็แชร์ให้หน่อยครับคนนี้คนน้อยมากเลยครับ
คุณให้ผมแชร์ให้เหรอ
ใช่ครับแชร์ให้หน่อยนะ
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างสิ
ก็เล่นอะไร คุณก็เล่นไหม
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง มันมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างสิครับถ้าจะให้ผม
ก็เลยเปลี่ยนอะไรครับ
กอดผมหน่อยได้ไหม
กอดไม่ได้
ผมมาวันเนี้ย ผมรู้สึกผมหนาว
คุณจะทำให้คนถึง2,000ไหมล่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ถึงเพิ่มขึ้นอีก2,000
อ้าว ผมจะไปโพสต์ตอนนี้เลยถ้าคุณกอดผม
ให้ ถ้าคนในกลุ่ม รายวันเพิ่มเป็น10,000เขาจะกอดคุณ
เอา
<laughs>
เสียหายแล้วกูวันนี้เพราะอะไรกอดซ้ำ
นะครับ10,000ท่านนะครับในกลุ่มรายวันเจอกันครับ
เอาคุณกอดผมลง TikTok ไหม
ได้ครับ
กอดผมแบบดูดดื่มเลยเนาะเดี๋ยวเขาสัญญากับผมไว้ก่อนหน้าที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
อะไร
ถ้าคนครบ10,000เขาจะกอดผมแบบดื่มด่ำ
โอ้
ถูกไหม
ผมไม่เข้าใจเขาว่าดื่มด่ำมันคือยังไง
มีประโยคดื่มด่ำด้วย
คุณพูดไปเลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่ตอนนี้
ไปอยู่สองคนก็ได้
สอง
สองคนเขาทำ
มันมีอีกหลายตอนมีอีกหลายตอน
โอเคเดี๋ยวสองคนเขาทำเราค่อยถ่ายลง
โอ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
ผมก็ไม่ถ่ายตอนที่มัน18 บวกหรอกนะ
ซื้อบัตรตอนนี้แถมส้มตำนะครับ แถมส้มตำตำโดยใครครับ
จะเพิ่มอีก
เขากำลังตำกับ
ที่รัก
ที่รัก
ที่รักที่รักอยากดี
นุกหิวน้ำเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
ที่รักเลย เที่ยวไปแล้วเที่ยวไป เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
นุกหิวน้ำครับ
ยังไปก็ไม่ร่วมกัน แกหรอก
นุกหิวน้ำครับนุกหิวน้ำ
โอ้ยบอกว่าพ่อดิ
เชิญชวนหน่อยครับ PR ให้ผมหน่อย PR ให้ผมหน่อยสิ
เข้ามาได้นะครับไม่จริงๆเรา PR ไป คือเขาสัญญากับผมว่า
ว่าอะไรครับ
ตอนนี้มัน 8,500 คนแล้ว 8,500 คนแล้ว ถ้าเกิดมันครบ
อร่อยหรือยังแต่มะนาวหรือยัง
ครบอะไรครับ
ถ้าเกิดมันครบ เท่าไหร่วะ10,000 คนเขาจะกอดผมแบบดูดดื่ม
ดูดดื่ม
เฮ้ยคุณบอกในไลฟ์ใน TikTok นะ กอดแบบดูดดื่มแบบมีความสุขแบบ รู้สึกว่าฟินอะไรประมาณเนี้ยกอดแบบ มากๆเลย
ไหนลอง test ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ต้องให้ครบก่อน
ต้องให้ครบก่อน
บางคนก็จะมองว่าเป็นการตลาดนะแต่มันก็เป็นการตลาดจริงๆแต่ว่า มันน้อยมากที่เขาจะกอดแบบนี้
เราดู
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอา เห็นไหม ผมรู้สึกว่า เขากลับบ้านไปเขาน่าจะคิดถึงผมมาก
อ๋อ ส้มตำครกนี้ใส่น้ำปลาร้านุกปายไหมครับ
โอ้ใส่สอง ช้อนเลย อันนี้ผมเนี่ย
อันนี้
แตกอะไร
คือผมออมไว้เฉยๆใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือผมยังไม่ชิมนะเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ตักกินไป
คุณต้องป้อนให้เขาชิมครับ
ลองชิมดิ เอามือจับหมดเลย เอาอีกที แม่ อยากจะชมว่าอร่อยก็ไม่ช่วยเห็นกล้องนะครับ อยากจะชมว่าอร่อยเลยก็เห็นกล้องกลัวเสียฟอร์มอะครับ
อ๋อ
ถ้าจะชมเลยก็กลัวเสียฟอร์มก็เลยทำท่าบอกไปที่แหลกก่อน
แสดงว่าส้มตำครกนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ไม่ต้องใส่ตาครับคือเราหวานอยู่แล้วแล้วก็ใส่ใจล้วน
ก็ใส่อะไรลงไปแล้วน่ะ
อ๋อ
ๆใส่แค่ความรักไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ชีวิตของคุณจันนี่
อันนี้เราต้องโรยเม็ดกระถินครับ
มันแล้วแต่ชอบไปชอบ
แหม ครบ10,000 คนนะครับครบ10,000 คนจะ
กอดแบบดูดี
หมายถึงปลายกอดคุณ
ใช่เขาสัญญากับผมแล้วนะแล้วเขาลง TikTok แล้ว
อ๋อ โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายครับทุกคน